ข้อ3ถามบอกว่าศาสนาพุทธที่ว่าจะมีอายุ 5,000 ปีนั้นใครเป็นผู้ตรัส มาในพระไตรปิฎกหรือเปล่าไตรปิฎกน่ะไม่มี ไม่แล้วก็ไม่มีพุทธเจ้าพูดไว้ที่ไหน เป็นมติของพระอรรถกถาจารย์ที่ท่านพูดไว้ก็ไม่ใช่ว่าไร้เหตุ ที่ท่านพูดน่ะท่านพูดโดยอนาคตังสยาน ต้องรู้การอนาคตโดยเปรียบเหตุการณ์ปัจจุบันเพราะว่าศาสนาพุทธถูกพวกศาสนาอื่นตีเจ๊งมาจากอินเดียถูกพวกศาสนาอื่นกดขี่ในลังกาเนี่ยตำตาท่านอยู่ท่านเห็นอยู่ ท่านยิ่งเขียนคำพยากรณ์ในคัมภีร์อรรถกถา ว่าถ้าชาวพุทธน่ะไม่ช่วยกันรักษาศาสนาให้ดีแล้วจะอยู่ได้แค่ 5,000 เริ่มต้นอย่างธรรมะจะเสื่อมอภิธรรมปิฎกเสื่อมก่อนอภิธรรมปิฎกจะเสื่อมมหาปัฏฐานเสื่อมก่อนนะเสื่อมก่อนมาเรื่อยทีเดียว มาเป็นลำดับกระทั่งถึงท่านพระสูตรพระสูตรอะไรจะเสื่อมชาดกเสื่อมก่อนชาดกเสื่อมก่อนเพื่อนแล้วก็เสื่อมมาเป็นลำดับลำดับทีเดียวกระทั่งปริยัติอันตรธานแล้วแล้วก็ลิงคะอันตรธานกระทั่งพระเหลือ